ทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ธรรมศาสตร์นั้นถือเป็นภาระหน้าที่ที่เราจะต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ในการให้ความช่วยเหลือดูแล และเยียวยาเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายลง ถือเป็นหน้าที่หนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาวธรรมศาสตร์นะคะ ที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินงานในส่วนที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประชาชนและประเทศชาติ ที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในครั้งนี้นะคะ ก็คือโควิด -19 นะคะ ซึ่งเป็นวิกฤตอย่างยิ่ง เราก็ยังใช้องค์ความรู้ที่เป็นงานวิจัย ในเรื่องงานวิจัยที่สำคัญนะคะ ก็คือการพัฒนาหุ่นยนต์ในการรับส่งอาหารให้กับผู้ป่วย ก็ช่วยทำให้ คุณหมอพยาบาลนั้นเนี่ย ลดภาระงานลง แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เรายังใช้ AI เนี่ยมาช่วยในการคำนวณว่าในพื้นที่หนึ่งนั้นเนี่ยได้มีการใช้แมสนะคะ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป้าหมายคือเราอยากให้ใช้ทั้ง 100% นั้นถ้าได้ต่ำกว่านั้นก็จะมีการเตือน มีการพยายามรณรงค์ เพื่อให้ผู้คนตระหนักว่าเอ้ย ลืมใส่แมสหรือเปล่านะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญ แล้วเราก็ยังช่วยในการดูแลประชาชนในเรื่องอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์ ในเรื่องของการระดม ในเรื่องของอาหาร เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ประชาชนจำเป็นต้องใช้ เราก็ ระดมเข้ามาเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยและประชาชนของเราที่อยู่ในสถานการณ์โควิด -19 นี้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็มีความสบายตามสมควร กราบขอบพระคุณค่ะ